สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาดู อ่าแหนแดงนะครับอ่าวันนี้พามาดูปัญหานะครับ จากเดิมที่ อ่าถ่ายลงนะครับคลิปแหนแดงที่เขียวตลอดทั้งบ่อเลยนะครับ ทีนี้ นะครับเมื่อเราเลี้ยงไปสักพักนะครับอ่ามันก็จะ เกิดสภาพแบบนี้เลยนะครับผมคือ มันเน่านะครับคือเพราะว่ามัน อาจจะด้วยสาเหตุที่มัน มันตักขึ้นไม่ทันด้วยนะครับ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือน เมษายนนะครับ ซึ่งอากาศเนี่ยร้อนมากนะครับ น่าจะ สี่สิบห้า องศาได้นะครับผมเนี่ยไม่ออกจากบ้านเลยนะครับ จะมานาก็คือ ห้าโมงเย็นหกโมงอะไรแบบนี้นะครับ อ่า เพราะว่ามันร้อนจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือสภาพนะครับ ที่ผมตักขึ้นมานะครับ คือสีดำแบบนี้เลยนะครับ ก็คือมันมันเน่าตายแหละนะครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้คือก็ มี ที่สีเขียวที่เพิ่งเกิดใหม่บ้างนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยลงไปอีกรอบนะครับ ผมจะตักขึ้นให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า รอให้เข้าสู่เดือนพฤษภาปลายปลายพฤษภาสักหน่อยนะครับ ตามแผนการถึงจะอ่าลงปุ๋ยไปอีกรอบหนึ่งให้เป็นน้ำเขียว แล้วก็ให้บูมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามแผนการที่วางเอาไว้นะครับ ก็เนี่ยครับ ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าคิดว่าจะเลี้ยงแบบ ในบ่อปลาเลยแบบเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาหนึ่งที่ควรจะระวังเลยนะครับ เราควรจะแยกบ่อเลี้ยงแหนแดง นะครับ ออกมาจากบ่อปลานะครับ อันนี้ผมก็ แยกออกมานะครับ เป็นบ่อเลี้ยงแหนแดงโดยเฉพาะ นะครับ เพราะว่าคิดเอาไว้อยู่นะครับ เอะใจไว้อยู่ว่าเห็นในอินเทอร์เน็ตว่ามันมีแต่แบบเขียวชอุ่มนะครับ แต่ว่า ผมก็เคยเห็นอยู่นะครับ ก็เคยเห็นบ่อที่เป็นแบบ อ่าจอกแหนอะไรเนี้ย พอมันขึ้นทึบแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือว่ามันจะเกิดการเน่าของน้ำนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีสีดำแบบเนี้ยนะครับผม เนี่ยดูนะครับเพื่อนๆเป็นสีดำเลย นะครับ ตรงตรงนู้นจะเห็นชัดนะครับ เป็นสีดำไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็ เดี๋ยวคงได้ตักขึ้นหมดนะครับ รอ อ่าสภาพ อ่าดินฟ้าอากาศดีกว่านี้ก่อนนะครับ ถึงจะทำการเพาะเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่ว่าบ่อบ่อขนาดเนี้ยนะครับ ก็ ใช้ได้ เลี้ยงปลาเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมในเนื้อที่ อ่าตีซะว่า สี่ไร่แล้วกันนะครับสำหรับขุดสระมีอยู่ประมาณ อ่า สี่สระนะครับสี่สระก็ เลี้ยงได้นะครับสำหรับบ่อขนาดประมาณสัก อ่า สักสี่คูณยี่สิบเมตรนะครับอันนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆ อ่าคนไหนที่เคยเจอสภาพแบบนี้แล้วมีวิธีการแก้ปัญหายังไงก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันมานะครับ สภาพ นะครับแหนแดงไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อเสียเหมือนกันนะครับอ่าผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับในสภาพความเป็นจริงนะครับอ่า ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ คือผมจะทำช่องในลักษณะแบบลองทำจริง นะครับอ่าปลูกจริงนะครับ แล้วก็มาดูว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังไม่ปิดบังกันนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของคนที่รักในการทำเกษตรด้วยกัน นะครับ วันนี้ก็ ขอสวัสดีไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตักแหนแดงขึ้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ